โอ้โหผลพวงจากพายุเมื่อคืนค่ะท่านขาดูค่ะ ต้นไม้ล้มระเนระนาดเลยนะคะ
เสาไฟด้วย
เออเสาไฟด้วยนะสายไฟโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปป้าลบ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  ลบก่อนนะคะลบก่อนนะคะท่านขาเดี๋ยวกล้วย โหผลพวงจากพายุเมื่อวานนี้นะคะเมื่อคืน ดูค่ะท่านคะตายแล้วนะคะ โอ้เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะ
กับ ช่างไฟ
เป็นกำลังใจให้ทีมงานช่างไฟด้วยนะคะ
สงสัยช่างไฟเพิ่งมีงานทำมั้งนานแล้วไม่ยังไม่มีงานทำ
อืมโอ้ เมื่อคืนเชื่อไหมว่าลมแรงจริงๆค่ะ กาละมังชามตะกรงตะกร้าเนาะเรากำลังนั่งแบบไลฟ์เอาง่ายๆเลยเนาะไลฟ์ผลไม้ให้ช้างอยู่อะค่ะ ทั้งกะละมังทั้งชามทั้งอะไรคือแตกหมดเลยนะคะหมุนเป็นวงกลมแต่ว่าตอนนั้นเราจับภาพไม่ได้ค่ะท่านขา โห สุดๆเลย ไหน
เห็นไหมเขาตัดออกเต็มบ้านเลยเห็นไหมนี่
อืมแล้วขอต้นกล้วยเขาไหม <laughs> โอ้ยน่าน่าจะมีเดี๋ยวดูเรื่อยๆค่ะท่านขา น่าจะตรงเมื่อกี้แหละน่าจะหนักสุดเนาะ
สงสัย
เดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆนะ ไหน
ดูพวกครีมเนี่ย เสาไฟไกลหน่อยใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่านะคะไปเรื่อยๆตามทางค่ะ อันนี้คือ
ไม่ต้องซื้อรอรอ
อ่าแม่ควานพ่อควานน้องๆนะพากันกลับมาจากการตัดหญ้านะคะ
โอ้สองสามต้นสี่ต้นห้าต้นมั่งเอียงหมดเลย
โอ้โห ไม่ใช่ว่าจะเอียงง่ายๆนะคะเนี่ย
โอ้เอียงก็ไม่ล้มนิดเดียว สายไฟ
ไฟแรงสูงลึก
พายุหมดก่อนแล้วมั้งนี่ถึงไม่ล้ม
เนี่ยแม่จะไม่ดุมกล้วยสังสีปันื
อ ม
ในดูกล้วยก็ได้
เนี่ยดุมเนี่ยเนี่ยดุมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ผลพวงจากพายุนะท่านค่ะ
เออจะเทดุมสังฆาอาหลังคาสีเหลืองเนี่ยล่ะ
อ๋อไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
โอ้สุดๆ
เปิดพี่
อ๋อดูหลังคาบ้านท่านขาข้างหน้านี้นะคะ อ่า
เออเยอะ
เนี่ยค่ะหลังคาสีเหลือง เนี่ยค่ะ โอ้โหขึ้นหมดเลยค่ะท่านขาดูค่ะ
เนี่ยเพิ่มความปีบตอนนี้
เออดู สายไฟเสามันเสาเอียงหมดเลยนุ่นอ่ะ
อืม นี่แหละค่ะทุกๆท่านต้องระมัดระวังนะคะเวลาฝนตก
เปิด
ฟ้าร้องนะคะไม่แนะนำให้ออกจากบ้านนะคะ อันตรายจริงๆค่ะถ้าเป็นไปได้ก็คือปิดบ้านอยู่ในบ้านนะคะ
อยู่บ้านยังไง
รวมถึงน้องๆช้างของเราด้วยต้องหาที่ปลอดภัยนะคะเอาหาที่ปลอดภัยให้เขาอยู่ค่ะท่านคะ แต่อย่างว่าแหละอุบัติเหตุนะคะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดคาดฝันว่าจะเกิดนะคะภาวนานะคะอย่าให้เกิดขึ้นกับทุกๆท่านนะคะ โอ้โหดูค่ะ
ดูท้องฟ้าพอใจ
อืม
ดูเสานี่นุ่นเกือบจะล้ม
เอาแล้วนะ ล้มแหล่ไม่ล้มแหล่
ทีนี้มาได้ครึ่งแล้วครึ่งทางแล้ว
อืม น่าจะหนักแค่ตรงนั้นแหละดูท่าแล้วใช่ไหม จุดนั้นหมู่บ้านอะไรนะแพท
บ้านอะไรนะ
บ้านอะไรนะอบ
ไม่รู้อ่ะเออก็ลองกูกลัว
บ้าน
เละลองดูจั่ว
อะไรนะที่ ที่ที่ที่มีวัดที่เราอ่าอะไรนะบ้านพลับบ้านพลับนะคะแถววัด นั่นแหละจุดนั้นเลยค่ะท่านขาแถววัดบ้านพลับนะ
รู้จักว่าแต่ว่าทางมาสตึก
จ้าทางมาสตึกนะคะเดี๋ยวอันนี้คือเราเดินทางกลับบ้านนะท่านขา เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่น มาดูผลพวงหลังจาก พายุนะคะมาถึงบ้านแล้วค่ะตอนนี้ โอ้โหต้น ต้นขี้เหล็กเขาท่านขาเห็นไหมคะ ข้างหน้าที่ทุกๆท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะคะบริเวณที่ ผูกพี่แป้งค่ะท่านขาบริเวณที่ผูกพี่แป้งนะคะ โอ้โห ดีนะคะไม่หักไปทางน้องช้าง นี่ค่ะพี่แป้งเราจะผูกอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น กิ่งไม้ที่หักที่โดนพายุฝนเมื่อคืนนี้ โอ้ยังไงก็ฝากทุกท่านนะคะดูแล รักษาสุขภาพนะคะขอให้ปลอดภัยกันทุกๆท่านนะคะท่านขา แต่เบื้องต้นน้องช้างครอบครัวไม้ควานไม่เป็นไรนะคะไม่มีเชือกไหนเกิดอันตรายนะคะขอบคุณกำลังใจทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะสวัสดีค่ะ